สถานีต่อไปก็เป็นสถานีเตาปูนนะครับ
ประตูรถกำลัง
ขบวนรถก็จะไต่ระดับเป็นทางวิ่งยกระดับนะฮะ ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างสายสีน้ำเงินกับสายสีม่วงนะฮะ ซึ่งสายสีม่วงก็จะวิ่งไปทางบางใหญ่ บางบัวทอง นนทบุรีนะครับ ก็ผู้โดยสารส่วนใหญ่นะฮะ ก็จะลงที่สถานีนี้กันเยอะนะฮะ สถานีเตาปูนนะฮะ เพราะว่าจะไปต่อรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ เนื่องจากบางคนนะฮะก็อาจจะอาศัยอยู่แถวแถวบางใหญ่ บางบัวทอง นนทบุรีนะทุกคน
สถานีต่อไป สถานีเตาปูน ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีม่วงได้ที่สถานีนี้ Next station เตาปูน Train doors open on the left. Passengers can connect to the Purple Line at this station.
อันนี้เป็นโลตัสเตาปูนนะฮะ โลตัสประชาชื่นนะครับ บางคนก็เรียกโลตัสประชาชื่น บางคนก็เรียกโลตัสเตาปูนนะฮะ นั่นก็เป็นบริษัท SCG ปูนซีเมนต์ไทยนะฮะ ข้างล่างก็เป็นคลองประปานะฮะ เดินไปอีกนิดหนึ่งก็เป็นสำนักงานเขตบางซื่อนะฮะ ตึกสีเขียวๆนะครับสำนักงานเขตบางซื่อนะครับ เข้าจอดที่สถานีเตาปูนนะฮะ เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ สถานีนี้ผู้โดยสารก็จะลงกันเยอะนะครับ
เตาปูน